ทัศนธาตุคืออะไรนะ แล้วเกี่ยวอะไรกับทัศนศิลป์ล่ะ นักเรียนอยากรู้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ อยากรู้แล้วค่ะ ใช่แล้วครับ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูวาสนากิ่งกำปังหรือคุณครูนุ้ยนะคะ วันนี้เรามาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง สังเกตสู่สร้างสรรค์ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วิชาทัศนศิลป์นะคะ และนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมกับเปิดหนังสือเรียนศิลปะไปด้วยนะคะ โดยนักเรียนเปิดไปที่หน้า 8 ถึง 16 ค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ 1.1 ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อม ทัศนธาตุถ้าเราสังเกตธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัว ก็จะพบจุด เส้น รูปร่าง รูปทรง สี และพื้นผิว จากสิ่งของหรือสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติรอบๆตัวเรา และเมื่อเรานำจุด เส้น รูปร่าง รูปทรง สี และพื้นผิว มาประกอบสร้างเป็นงานศิลปะได้หลายรูปแบบ เรามาดูความหมายของจุดกันนะคะ เราสามารถใช้ปลายดินสอสร้างจุดเล็กๆ หรือเราจะใช้ปลายผู้กันหรือสีเมจิก สร้างจุดให้ใหญ่ขึ้นได้ จุดที่เราพบเห็นในธรรมชาติ เช่น จุดของดวงดาวบนท้องฟ้า จุดที่เป็นลายบนตัวสัตว์ แมลง จุดที่เป็นลายบนก้อนหิน ก้อนดิน ก้อนเล็กๆ ที่เรามองดูเป็นจุดอยู่บนพื้นดิน รูปร่าง รูปร่างหมายถึงสิ่งที่ประกอบด้วยความกว้างและความยาว เช่น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะคะ นักเรียนมองเห็นความกว้างและก็ความยาวหรือความสูงนั่นเองนะคะ เป็นมุมมองแบบมองเห็นด้านเดียวนะคะ เรามาดูตัวอย่างรูปเรขาคณิตนะคะ อันนี้ก็คือรูปร่างวงกลมนั่นเองนะคะ แล้วก็รูปร่างสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นักเรียนลองทายดูซิว่า รูปร่างนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อะไรเอ่ยนะคะ ต่อมาภาพนี้เป็นรูปร่างธรรมชาตินะคะ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมว่าเป็นรูปร่างของอะไร นะคะ ต่อมารูปทรงนะคะ หมายถึงสิ่งที่ประกอบด้วยความกว้าง ความยาวและความหนานะคะ เช่น กล่องใบนี้นะคะ จากเมื่อกี้เป็นรูปร่าง เมื่อเราเติมความหนาเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้กล่องใบนี้ดูมีความเหมือนจริงมากขึ้นนั่นเองนะคะ และก็มีการใช้น้ำหนักอ่อนแก่นะคะ 3 น้ำหนักด้วยกันในภาพนะคะ น้ำหนักที่ 1 ก็คือน้ำหนักด้านนี้ก็คืออ่อนที่สุดนะคะ และน้ำหนักด้านนี้จะเป็นน้ำหนักกลางนะคะ แล้วก็น้ำหนักเข้มสุดนั่นเองในภาพนะคะ ต่อมารูปวงกลมนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นรูปวงกลมว่ามีความนูนเหมือนจริงมากขึ้นนะคะ เนื่องจากมีเรื่องของแสง มีเรื่องของ น้ำหนักนะคะ เพิ่มเข้ามาก็จะทำให้ภาพนี้ดูมีความเหมือนจริงมากขึ้นนะคะ และภาพนี้คือช้างนั่นเองนะคะ จากที่เมื่อกี้นะคะ เราดูรูปร่างไปแล้วก็จะเห็นเฉพาะเค้าโครงภายนอก แต่ตอนนี้นะคะ เมื่อเพิ่มรายละเอียดเข้าไปภายในก็จะทำให้เจ้าช้างนี้มีความเหมือนจริงมากขึ้นนั่นเองนะคะ และภาพนี้ก็คือการใช้เส้นนะคะ เพิ่ม น้ำหนักแสงเงาทำให้ภาพดูมีมิติขึ้นนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของการวาดภาพรูปร่างและรูปทรงกันเลยค่ะ
ในการวาดรูปร่างนะคะ เราจะต้องเริ่มวาดที่สี่เหลี่ยมก่อนแล้วแบ่งครึ่งนะคะ จากนั้นให้ลากที่มุม ด้านข้างด้านล่างก่อนก็ได้นะคะ หรือด้านบนก่อนตามที่นักเรียนสะดวกเลยนะคะ จากนั้นทำการตัดเส้นรูปร่างที่ แน่นอนนะคะ ทำการตัดเส้นนะคะ ให้เป็นรูปร่างของสามเหลี่ยมแบบนี้เลย และ เส้นที่เราไม่ต้องการเราก็ทำการลบออกนะคะ เราก็จะได้รูปร่างของสามเหลี่ยมแล้วค่ะ ต่อไปเราไปวาดวงกลมกันนะคะ เราก็จะขึ้นโครงก่อนนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการแบ่งช่องสี่เหลี่ยมออกมาทั้งหมด4ช่องนะคะ และเราก็จะแบ่งให้เป็นสามเหลี่ยมของแต่ละช่องแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำการตัดเส้นหรือค่อยๆล่างนะคะ ประคับประคองให้เกิดเป็นวงกลมนะคะ ดูอย่างตัวอย่างได้เลยค่ะ ค่อยๆเริ่มนะคะ ถ้าหากไม่ตรงหรือไม่โค้งเราก็ค่อยๆลบออกแล้วตัดเส้นให้สวยงามเป็นวงกลมนะคะ ต่อมาเราจะมาวาดภาพรูปทรงกันนะคะ เราจะวาดรูปทรงกรวยนะคะ เหมือนเดิมเราจะทำคล้ายสามเหลี่ยม แต่เราจะเพิ่มเส้นด้านล่างนะคะ ให้เป็น 4เส้นแบบนี้เพื่อเป็นฐานของวงรีนะคะ หรือฐานของกรวยนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ทำการตัดเส้นที่แน่นอนนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้รูปทรง กรวยแล้ว จากนั้นก็ทำการระบายเพิ่มน้ำหนักแสงเงานะคะ เพื่อให้ภาพมีความสมจริงมากขึ้นค่ะ และก็อย่าลืมระบายแสงเงาหรือเงาตกกระทบด้านล่างด้วยนะคะ ต่อมาเราจะวาดภาพทรงกระบอกนะคะ เหมือนเดิม เราจะแบ่งสัดส่วนของการวาดภาพนะคะ และก็มีการแบ่ง การวาดวงรีนะคะ การขึ้นฐานวงรีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็วาดเส้นที่แน่นอนนะคะ ใช้ปากกาตัดเส้นหรือดินสอที่นักเรียนมีได้เลยค่ะ และหากว่ารูปทรงของนักเรียนเป็นแบบทึบเราก็จะลบเส้นภายในออกนะคะ แต่หากเป็นโปร่งใสเราก็จะคงเส้นภายในเอาไว้นะคะ จากนั้นก็ทำการลงน้ำหนักแสงเงานะคะ ส่วนที่โดนแสงน้อยก็จะมีความสว่าง ส่วนที่โดนแสงเยอะก็ จะมีความเข้มนะคะ และก็ระบายเงาตกกระทบเงาที่ เงาของวัตถุที่มากระทบพื้นนั่นเอง
เรามาต่อกันที่เส้นนะคะ เส้นเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงรูปร่าง รูปทรง ความตื้น ลึก และแสงเงานะคะ เรามาดูที่เส้นตรงนะคะ เราสังเกตตึกนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นเส้นตรงขึ้นมานะคะ และต่อมาคือเส้นหยักนะคะ เมื่อนักเรียนสังเกตดูใบไม้นี้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นเส้นหยักรอบๆใบไม้เลยนะคะ ต่อมาเส้นโค้งนะคะ นักเรียนสังเกตดูหน้าต่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นโค้งของดอกไม้นะคะ นั่นเอง และเส้นขดนะคะ เส้นขดในธรรมชาติเมื่อเราสังเกตยอดผักนี้นะคะ ก็จะมีความโค้งงอสวยมากทีเดียวค่ะ สีคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานศิลปะให้สะท้อนความรู้สึกเช่นเดียวกับสีธรรมชาตินะคะ นักเรียนดูตัวอย่างผลงานทั้งสองภาพนี้นะคะ ดอกไม้สีชมพู ขาว สีน้ำเงิน และเหลืองนะคะอันนี้ก็เป็นสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มีสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ และภาพท้องฟ้ามีก้อนเมฆสีขาวนะคะ มีมวลก้อนเมฆนะคะ มี ทำให้เกิดเป็นมิติของสีนะคะ มีสีเข้มสีอ่อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราวาดภาพนะคะ เราก็จะวาดภาพดอกไม้นะคะ วาดภาพธรรมชาติ และเราก็จะลอกเลียนแบบสีที่เราเห็นเป็นประจำนะคะ ลงไปในภาพผลงานของเราด้วย พื้นผิวคือลักษณะของสิ่งต่างๆที่สัมผัส จับต้องหรือมองเห็นได้ เช่น ขรุขระ หยาบละเอียด ด้าน มัน เป็นตุ่ม เป็นหนาม นุ่ม มันวาว เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของพื้นผิวกันนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะพื้นผิวขรุขระ อันนี้ก็คือพื้นผิวเป็นตุ่มเป็นหนาม อันนี้ก็คือพื้นผิวเรียบนะคะ ออกไปแนวแบบมันวาวด้วยนะ อันนี้ก็คือพื้นผิวอะไรคะ นุ่มนะคะ น่าสัมผัสมากๆ และนี่ก็คือพื้นผิวมันวาวนะคะ 1.2 ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์นะคะ ภาพวาดในงานทัศนศิลป์มีรูปร่างรูปทรงเส้นสีและพื้นผิวที่แตกต่างกันนะคะ นักเรียนสังเกตภาพนี้นะคะ ภาพไก่2ตัวกินอาหารเป็นภาพเขียนง่ายๆ แสดงถึงท่าทางการกินที่แตกต่างกัน ระบายพื้นภาพเป็นสีเหลือง เขียนภาพด้วยเส้นสีแดง ระบายสี ปีก หาง หงอน ปาก และขาด้วยสีแดง ภาพนี้ส่วนใหญ่ใช้เส้นโค้ง มีเส้นตรงบ้างบริเวณหางและขา ต่อมาภาพชีวิตสัตว์ทะเล เป็นภาพเขียนที่ง่ายๆ สวยงาม แสดงให้เห็นถึงสัตว์ทะเลชนิดต่างๆ เช่น ปลาดาว ปู หอยชนิดต่างๆ ระบายพื้นภาพ หลายสี ทะเลมีพื้นสีคราม ท้องฟ้ามีสีฟ้า และมีการวาดสาหร่ายทะเล เป็นเส้นยาวๆ ลีๆ ทำให้ดูเหมือนมีพื้นผิวที่ เรียบลื่น สัตว์ทะเลมีสีแดง สีชมพู สีเหลือง และขาว สัตว์ที่มีสีชมพูและแดงจะเด่นขึ้นมา ต่อมา ข้อที่2นะคะ การจัดกลุ่มของภาพตามทัศนธาตุที่เน้นในงานทัศนศิลป์ เราสามารถจัดกลุ่มงานทัศนศิลป์โดยใช้เส้นสีรูปร่างรูปทรงและพื้นผิวเป็นตัวกำหนดได้นะคะ ตัวอย่างการจัดกลุ่มภาพลายเส้น นักเรียนสังเกตดูนะคะ อันนี้ก็คือภาพลายเส้นนั่นเองนะคะ ภาพสีจะเน้นทัศนธาตุที่ต่างจากภาพลายเส้นนะคะ คือเน้นการใช้สีสันในภาพ สีที่ใช้อาจเป็นสีเทียน สีไม้ สีน้ำ หรือสีโปสเตอร์ ซึ่งในการสร้างงานทัศนศิลป์สามารถถ่ายทอดความคิดลงบนภาพได้อย่างหลากหลาย โดยเน้นการใช้ทัศนธาตุที่แตกต่างกัน ตัวอย่างการจัดกลุ่มภาพสี ภาพที่1นะคะ วาดโดยการ ระบายสี เทียนนั่นเองนะคะ สีเทียนหรือสีชอล์กนะคะ ต่อมาภาพที่2นี้นะคะ วาดโดยระบายสีไม้นะคะ ต่อมาภาพที่3นี้นะคะ ก็คือการ วาดระบายด้วยสีน้ำนั่นเองนะคะ สีน้ำจะมีความโปร่งใสนะคะ และต่อมาภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ระบายด้วยสีโปสเตอร์นะคะ สีโปสเตอร์ก็จะมีความเข้มนะคะ จะใช้เนื้อสีเยอะกว่าสีน้ำในการระบายภาพนะคะ 3 นะคะ รูปร่างรูปทรงในงานออกแบบ ในบ้านและโรงเรียนมีสิ่งของเครื่องใช้ที่มีการออกแบบให้มีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกัน เพื่อความสะดวกในการใช้งานและเพื่อความสวยงามนะคะ นักเรียนสังเกตดูซิว่ามีผลงานชิ้นไหนนะคะที่คล้ายกับผลงานที่อยู่ของใช้ที่อยู่ในบ้านของเราบ้าง นะคะ งานออกแบบในภาพวาดตามจินตนาการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการออกแบบภาพวาดในจินตนาการกันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือการออกแบบเพิ่มเติมจากสัตว์ที่มองเห็นอยู่ในธรรมชาตินั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือการออกแบบนะคะ หรือเพิ่มเติมจินตนาการจากธรรมชาตินะคะ ก็คือเพิ่มเติมจากดอกไม้นะคะ อาจจะเติมใบหน้านะคะ จะเติม กิ่งก้านให้มีความน่ารักมากขึ้นนะคะ และก็การแต่งเติมเพิ่มสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ในครัวเรือนนะคะ มีการเติมใบหน้าเติมมือออกมาให้ดูน่ารักมากขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน พอเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจค่ะ เข้าใจครับ หากนักเรียนเข้าใจแล้วเราไปดูภาระงานกันเลย ค่ะ ครับ เรามาดูภาระงานในหน่วยการเรียนรู้ที่1กันนะคะ เรื่องวาดภาพเน้นเรื่องเส้น สีรูปร่าง รูปทรงพื้นผิวนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพเพิ่มเติมจากรูปวงกลมที่กำหนดให้นะคะ เป็นภาพในสิ่งแวดล้อมพร้อมระบายสีให้เกิดพื้นผิวนะคะ คุณครูมีรูปวงกลมมาให้นักเรียนแบบนี้นะคะ นักเรียนก็วาดตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นสิ่งที่พบเจอได้ในสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถวาดเพิ่มเติมได้หมด แต่ขณะที่วาดนักเรียนต้องวาดให้มีขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำการ ระบายให้เกิดเป็นพื้นผิวได้นะคะ แล้วก็จะได้เห็นพื้นผิวชัดเจนด้วยนะคะ และก็นี่คือใบงานสำหรับที่นักเรียนสามารถปริ้นออกมาได้นะคะ นักเรียนปริ้นมาวาดได้เลยนะคะ ส่วนนักเรียนที่ไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้นะคะ ให้นักเรียนวาดใส่กระดาษอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษใบงาน กระดาษสมุดหรือกระดาษ A4 ก็ได้ค่ะ เขียนหัวข้อว่าใบงานวิชาทัศนศิลป์นะคะ แล้วก็ตรงนี้นักเรียนก็วาดภาพได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างเขียนชื่อของตนเองให้ชัดเจนนะคะ นักเรียนเข้าใจในภาระงานที่คุณครูมอบหมายไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาระงานกันเลย ค่ะ อยากดูแล้วครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องวาดรูปร่างก่อนนะคะ รูปร่างที่สังเกตได้ในสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติก็ได้ค่ะ นะคะ วันนี้คุณครูก็จะวาดเป็นภาพง่ายๆนะคะ คุณครูจะวาดเป็นภาพดอกไม้ค่ะ ขณะที่นักเรียนวาดนะคะ ให้นักเรียนวาดให้มีขนาดที่ใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำการฝนสีได้ถนัดนะคะ แล้วก็ให้เกิดเป็น รอยแบบชัดเจนค่ะ เมื่อเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็หาพื้นผิวนะคะ วัสดุที่เป็นพื้นผิวหยาบ อะไรก็ได้นะคะที่นักเรียนชอบ ตอนนี้คุณครูมีพื้นผิวที่คุณครูใช้เป็นแผ่นรองก็คือฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ คุณครูก็จะฝน กระดาษ นะคะ ฝนสีนะคะ ลงกระดาษนะคะ แบบนี้เพื่อให้เกิดร่องรอย เพื่อให้เกิดรอยของฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ปรากฏขึ้นมาบนกระดาษแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หาวัสดุอื่นนะคะ สลับช่องแบบนี้เพื่อให้ได้ พื้นผิวที่หลากหลายนะคะ คุณครูหาอะไรดีนะ นี่ได้แล้วค่ะ คุณครูก็เลือกหวีนะคะ เลือกหวีมานะคะ จากนั้นครูก็เอาไปรองด้านล่างนะคะ แล้วก็เอากระดาษวางด้านบน จากนั้นก็เลือกสีที่ชอบได้เลย วางตำแหน่งให้ดีนะคะ จากนั้นครูเลือกสีมาแล้วก็ทำการฝนสีเลยเพื่อให้เกิดเป็น ร่องรอยนะคะ เพื่อให้เกิดรอยปรากฏอยู่บนภาพผลงานของเรา ขณะที่เด็กๆระบายหรือฝนสีนะคะ พยายามกำหนดอย่าให้ออกนอกกรอบด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุณครูก็ไปหาพื้นผิวแบบอื่นมาอีกนะคะ หาสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ มีหลากหลายพื้นผิวเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ได้ตลับเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ จากนั้นทำการฝนสีลงไปเลย นะคะ ขณะที่ฝนสีเด็กๆอย่าลืมบังคับเส้นนะคะ ไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะ พยายามระบายให้สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ รอยก็จะปรากฏบนกระดาษหรือผลงานของเราเรียบร้อยแล้ว นะคะ ตอนนี้เรามี3พื้นผิวแล้วนะคะ คุณครูก็ได้นำลายผ้านะคะ ลายผ้ามาดูซิว่าลายผ้าจะปรากฏเป็นพื้นผิวบนกระดาษไหมนะคะ คุณครูเลือกสีที่ชอบแล้วระบายลงไปเลยนะคะ ขณะที่ระบายคุณครูรู้สึกว่า ในการฝนพื้นผิวแบบเป็นผ้าแบบนี้นะคะ เมื่อพื้นผิวมีความนุ่มนะคะ เรากระดาษทับวางลงไปนะคะ แล้วฝนสีลงไปเนี่ย ปรากฏว่า กระดาษเนี่ยมันจะยุบตามผ้าลงไปนะคะ ทำให้ไม่เกิดเป็นลวดลายที่ชัดเจนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นการ
ขณะเลือกวัสดุนะคะ ในการฝนสีก็มีส่วนสำคัญนะคะ จะต้องเลือกวัสดุที่มีเนื้อแข็งนะคะ เพื่อให้เกิดลวดลายที่ชัดเจน และคุณครูก็ลองนำเอา ถุงพลาสติกนะคะ มาขยำให้เกิดเป็นพื้นผิวนะคะ แล้วก็นำกระดาษวางทับลงไปเช่นเดิม และก็ทำการ ฝนสีลงไปเลยนะคะ เช่นเดิมนะคะ เพราะว่าวัสดุนะคะ มีเนื้ออ่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่ฝนสีลงไปนะคะ จึงไม่เกิดเป็น ร่องรอยนะคะ ปรากฏขึ้นมาบนกระดาษนั่นเองนะคะ นะคะ ไม่ปรากฏเลย นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็เลือกวัสดุที่อยู่ใกล้ๆตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำนั่นเองนะคะ นำมาวางแล้วก็กระดาษทับเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเลือกสีและระบายลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ วัสดุมีเนื้อแข็งเวลาที่เราระบายลงไป ก็จะปรากฏลวดลายชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปคุณครูก็หาอุปกรณ์นะคะ วัสดุที่อยู่ใกล้ๆตัวนะคะ คุณครูก็ได้ไดร์นะคะ เป่าผมนั่นเอง จากนั้นวางแล้วก็กดกระดาษทับลงไป แต่ถ้าหากว่า นักเรียนอาจจะต้องให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยจับด้วย ถ้าหากว่าวัสดุ เราเลือกวัสดุที่ ไม่สามารถทรงตัวได้นะคะ เราก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับนิดนึงนะคะ เพราะหากว่าเราจับ วัสดุไม่นิ่งหรือขยับเขยื้อนลวดลายของเราก็จะไม่สวยงามนั่นเองนะคะ คุณครูก็ทำการฝนลงไปนะคะ เนื่องจากวัสดุเป็นเนื้อแข็งก็จะปรากฏลวดลายแบบนี้นั่นเอง อย่าลืมไปลองทำกันนะคะเด็กๆ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนได้ชมเทคนิคการวาดภาพหรือสร้างสรรค์ผลงานไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำไปปรับใช้ในผลงานของตนเองด้วยนะคะ และหากว่านักเรียนสร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำส่งคุณครูในวันเปิดเรียนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ และนักเรียนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ